เรื่องราวของเทคโนโลยีและก็เรื่องของอุปกรณ์ไอทีทั้งหลายครับ ติดตามได้กับ IT Today
ใช่แล้วนะคะวันนี้นะคะก็มีทั้งสมาร์ทโฟนนะคะในรูปแบบใหม่ที่บางทีเนี่ยอยู่ในจินตนาการของเราแต่วันนี้เนี่ยเขาจะจัดทำขึ้นมาจริงๆแล้วนะคะ
ครับ อ่า
ที่พี่อาร์มเคยคิดไว้นั่นเอง
ก็คือเมื่อวานแอบแซวไปว่าเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนเนี่ยเผลอๆต้องโค้งรับกับใบหน้า
ค่ะ อืม เออเพราะบางคนคุยลำบากใช่ไหม
คือ บางคนก็เลยบิดมันไงเหมือน iPhone หก บางคนก็บิดซะแล้วก็มาโค้งรับกับใบหน้า
เออ
ล่าสุดนี้ครับอีกหนึ่งค่ายโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่ทีเดียวนะครับที่เขาจะผลิตสมาร์ทโฟนออกมาบอกว่าแค่โค้งไม่พอ
ค่ะ
ขอเป็นแบบโค้งแล้วพับได้เลย
คือให้มันง่ายมากยิ่งขึ้นเหรอพกสะดวกเงี้ยเหรอคะ
อ่าใช่ครับอ้าวไปดูกันดีกว่าครับกับข่าวนี้ครับทางด้าน Samsung เองนะครับได้มีโอกาสที่จะนำเสนอตัวซีรีส์ที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Galaxy Note Edge
อืม
นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็จะโค้งเล็กน้อย
ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็มีค่ายต่างๆพยายามจะทำมือถือออกมา
ที่ให้งอได้เนี่ยนะโค้งได้เนี่ยนะ
งอได้โค้งได้บิดได้
ค่ะ
โอ้นี่ถ้ามีจริงนะก็โอ้น่าสนใจนะโอ้ดูสิ
โอ้โหอันนี้งอโอ้อันนี้เนี่ย
โอ้
เหมือนไม่ใช่สมาร์ทโฟนเลยนะคะ
เอ อที่สำคัญก็คือมันเป็นแผ่นเปล่าๆเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ฉายภาพออกมา
อืม
คำถามคือตกลงเราจะ
ค่ะ สรุปเราจะใช้โทรศัพท์ไหมอ่าหรือว่าเราจะใช้แผ่นสไลด์โชว์เหมือน
เราจะซื้อจอภาพหรือใช้โทรศัพท์เนาะ อ่า
วัยเรียนเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ
คือของเอ่อตัว Edge ที่เคยออกมาเนี่ยนะครับคือมันจะโค้งด้านข้าง
ค่ะ อ่า
แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษในการเวลาที่เราปิดปุ๊บเนี่ยตัวด้านข้างจะบอก
อืม
message บอกข้อความบอก
อ่าเป็น
โซเชียลของเราว่ามีใครทำอะไรเรากันบ้าง
เป็นช่องเล็กๆค่ะ
เช่นมีคนมาไลฟ์ Facebook เราไลฟ์
อืม
Instagram เราก็จะขึ้นได้เหมือนกันแต่หลายคนบอกว่าโค้งแค่เนี้ยไม่พอหรอก
ค่ะ อืมโค้งอีกสิ
อ่ะอนาคตก็เลยจะทำเป็นจอที่โค้งได้แล้วพับได้ครับ
แน่นะคะ
โอ้ถ้าทำได้จริงนี่ผมว่า คือเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องใหญ่เลยนะ
นะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอเปิดออกมาแล้วจอมันใหญ่ขึ้น
ค่อยไปใหญ่นะคะเพราะว่าพอบางทีเนี่ยแข่งกันขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ปุ๊บการพกพามันยากไงมันยุ่งยากพกลำบากก็เลยเล็กแล้วสามารถขยายใหญ่ได้ดีไหม
เนี่ย อืม อ่ะ นี่แล้วก็ดึงออกมาเป็นแผ่นได้ด้วยโอ้ไม่ธรรมดาอ่ะเราติดตาม
โอ้โหนะคะ ว่าจะออกปลายปี สองพันสิบห้านั่นเองนะคะอืม
ครับ แหมแต่ถ้าออกมาใหม่ๆก็แน่นอนราคาก็ต้องสูงซะหน่อย
สูงเลยแหละนะคะ
และพอออกมาแล้วเชื่อว่าเพื่อนๆของคุณคงยืมไปงอเล่นแน่นอนเฮ้ยไม่จริง
อยากรู้อยากลองไงไหนดูสิ
สมมติสมมติฝันซื้อ
งอได้หรือเปล่าค่ะ
ฝันไม่เอาว่าไม่งอจริงหรอก
เออเออเอาไปทดลอง
ฟืด แล้วต้องมีคนถ่ายงอจนหักเชื่อผมไหมเพราะหักปั๊บ จบ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ซีเขาก็จะมารีวิวให้ดูแหละว่าหักไหม
อ่า
เออ
นะฮะแต่ส่วนใหญ่คุณซีได้มาตอนต้นเนี่ยเขาลงทุนควักกระเป๋าซื้อเองเลยนะ
อ่าใช
พอมันถึง่จุดที่จะเริ่มเป็นแบบว่า yield point หักได้เนี่ยนะ
หักแล้ว
<laughs> ทุกคนจะ
เบรกไว้ก่อนเห็นใจมากเรื่องนี้นะคะ
อ่าเบรกไว้ก่อน ออกมาเมื่อไหร่ก็ค่อยไปอุดหนุนกันละกันนะครับอ่าไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาบอกกันว่า
ค่ะ
spy หรือว่าสายลับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะหมดไปละในโลกยุคใหม่
อืม ค่ะ
แต่ spy หรือว่าบุคคลที่เข้าไปเป็นสายลับแบบ ศูนย์ศูนย์เจ็ด อย่างเนี้ย
อืมอืม
ไม่มีแต่เขาส่งเข้าไปเป็นรูปแบบของ malware ครับ
อ่าตอนนี้นะคะก็พบแล้วนะคะว่ามีมัลแวร์จริงๆนะคะก็คือไปพูดง่ายๆว่าสอดแนมเกี่ยวกับเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ของเรานี่แหละนะคะ
อ้าว
คอมพิวเตอร์ทั่วโลกเลยตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเครียดแล้วนะว่า
อ่า
เอ๊ะคอมพิวเตอร์ที่บ้านเราเนี่ยจะโดนด้วยหรือเปล่านะคะ
ครับผม
แต่ว่าคุณก็ไม่ต้องห่วงไปเพราะว่าเขาจะสอดแนมนะคะเกี่ยวกับบริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็สื่อสารโทรคมนาคมสายการบิน
อ่า อ๋อ
บริษัทด้านพลังงานแบบนี้
อุ้ย อุ้ย
มี
สำคัญเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่มีโรงพยาบาลด้วยนะคะ
อุ้ย นะ
มีหน่วยงานวิจัยด้วยอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นความลับซะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็สามารถสอดแนมเข้าไปได้นะคะ
ครับผมคือล่าสุดครับมีทีมวิจัยจากเอ่อ Symantec นั่นเองนะครับ Symantec เนี่ยเขาบอกว่าตัว
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีการไปดูตาคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับของระบบที่เมื่อกี้น้องฝันได้บอกกันไป
ค่ะ อืม
เครือข่ายยักษ์ใหญ่ส่วนมากจะถูกมัลแวร์หรือว่าคล้ายๆกับไวรัสแบบหนึ่ง
ค่ะ
แฝงเข้าไปและสามารถกลบหรือว่าลบร่องรอยของตัวมันเองได้
อืม ค่ะ
และเคยตรวจสอบเจอเนี่ยนะครับล่าสุดคือเมื่อตอนปี หนึ่งหนึ่งล่าสุดนี้เจออีกแล้วครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็น่าจะฝังตัวไว้อยู่ในประเทศต่างๆยกตัวอย่างเช่นประเทศใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อิสราเอล
ค่ะ อืม ค่ะ
อิหร่าน
อืม
อเมริกา
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนที่สร้างรหัสหรือโค้ดทั้งหลายเหล่านี้ได้เนี่ยเป็นใคร
เป็นใครกันแน่
แฮกเกอร์ทั่วไปหรือรัฐบาลของบางประเทศเอาละสิ
อ่าตอนนี้ก็ยังสงสัยกันอยู่นะคะแต่เขาก็มีหลายสื่อในต่างประเทศนะมีตั้งข้อสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะคะอิสราเอลแล้วก็จีนเนี่ย
อืม ครับ อืม
กลับไม่ได้อยู่ในข่ายของการโจมตีของไอ้ตัวนี้
เออไปอยู่ในอย่างอิหร่านอิสราเอลที่มีปัญหากันอยู่นะ
อ่า ไป ใช่ไปโจมตี ใช่ประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ประเทศที่เศรษฐกิจยักษ์ใหญ่แบบนี้ก็เลยงงว่า
อ่า
เพื่ออะไรอืม
อะไรนะครับล่าสุดนี้ถ้าเป็นการข่าวต่างประเทศนะครับบางประเทศก็ยังมีเรื่องของการขุดพวกแร่ยูเรเนียมมาทำระเบิดนิวเคลียร์
ค่ะ อืม
ก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งการสอดแนมหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวเก็บมาฝากกันละกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของเทคโนโลยีที่ทำให้การช้อปปิ้งโดยเฉพาะของสาวๆสนุกมากขึ้น
อ่า สนุกมาก
ทุกทีเห็นภาพแล้วกดกดกด
กดลงตะกร้าลงตะกร้าแล้วก็ยืนยันเดี๋ยวนี้
อ่ะ คราวนี้ ยังไงอ่ะ
หยิบจับได
สม้มุติอยากช็อปเป็นพวกแบบว่าอ่ะซื้อกระเป๋า
ค่ะ
กระเป๋าก็ขึ้นมาเป็นสามมิติ
อ่า
อยากซื้อผักก็ขึ้นมาเป็นผักสามมิติ
ใช่ ถูกต้องค่ะพี่อาร์ม
ผักกาดผักบุ้งก็หยิบปั๊บลงตะกร้าอย่างนี้เหรอ
เหมือนเวลาเราไปตลาดเลยเราสามารถหยิบจับได้เองนะคะมาติดตามว่าการช็อปออนไลน์ครั้งนี้เราจะสนุกขึ้นได้ยังไงค่ะ
อ้าวละครับไอเดียนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับโดยนะครับกลุ่มบริษัทที่มีการประกวดอยู่บ่อยครั้งครับนั่นก็คือ Electrolux ครับล่าสุดได้มีการประกวดนวัตกรรมครับโดยที่มีนักศึกษาท่านหนึ่งคิดค้นวิธีการช้อปปิ้ง
อืม นี่แหละ ค่ะ
แบบนี้ฮะ
แบบนี้เลยนะคะเกิดขึ้นมาแล้วก็เราเนี่ยเหมือนวิ่งตามหยิบสินค้าได้เลยเนี่ยนะคะทำให้
อ่า
การช้อปปิ้งสนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยว่าอาหารมื้อนี้ของเราเนี่ย
อ่ะ
เขาประกอบจากอะไรบ้าง
เช่นเมื่อกี้เนี่ยน้องเด็กก่อนที่มีปลาส่งหน้าบ้านนะครับก็เขาก็เปิดเครื่อง
ค่ะ อ่า
แล้วก็เขาหยิบปลาออกมาหนึ่งตัว
ใช่
จากนั้นพอหยิบปุ๊บก็เหมือนกับเราช้อปปิ้ง
ค่ะ อืม
ร้านขายของหรือว่าร้านขายปลาก็เอาปลามาส่งหน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็รู้เลยว่านี่เขาซื้อปลา
อ่า ซื้อปลามาทำอะไรอาจจะมาทำผัดทอดหรืออะไรก็ตามที่คุณแม่ทำให้นะคะ
ครับผม
เขาค่ะจะใช้งานเหมือนกำลังเล่นเกมอยู่นั่นเองนะคะ
อ่า
จะใช้ controller ในการจับสิ่งที่ต้องการซื้อค่ะ เมื่อคุณเนี่ยจับอะไรได้ข้อมูลสิ่งที่จับได้มาเขาจะเชื่อมโยงกับตลาดหรือว่าร้านค้านั้นเลยนะคะ
ครับ
ก็จะนำมาส่งถึงหน้าประตูบ้านของคุณ ถือว่าเดี๋ยวนี้สะดวกง่ายได้นะไม่ต้องไปออกไปให้รถติดหรือว่าออกไปเสี่ยงต่อการที่ไม่มีสินค้าไม่มีของแบบนี้นะคะเนี่ยนะคะ
ครับผม ใช่ครับคนเมื่อกี้น้องผู้หญิงนั่นก็น่าจะเป็นดีไซเนอร์นะครับที่คิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะชื่อว่าแพนวางนะคะ เป็นนักศึกษาชาวจีนค่ะอืม
ครับผม จริงๆแล้วการประกวดจาก Electrolux Design Lab เองในเมืองไทยน้องๆนักศึกษาที่เกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์สถาปัตย์ออกแบบอุตสาหกรรมเนี่ยส่งได้ทุกปีนะครับพี่อาร์มก็เคยมีชวนน้องๆไปส่งเหมือนกันถ้าหากว่าชนะเนี่ยเขามีเงินรางวัลให้แล้วก็รับไปฝึกงานจ่ายเงินจริงๆด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อฝึกงานด้วยก็เหมือนทำงานอยู่นั่นแหละ
โอ้ดีดี แล้วพอจบปุ๊บ
ค่ะ
มีโอกาสเข้าทำงานได้เลย
ใช่ การรองรับค่อนข้างสูงนะคะ
ยอดเยี่ยมมาก
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะ เปิดโอกาสให้กับความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆด้วยนะคะอืม
อืม ใช่ เอาละครับมาต่ออีกหนึ่งเรื่องราวกันหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวนี้สุขภาพสำคัญครับอุปกรณ์ทั้งหลายที่อยู่ใกล้ตัวเราน่าจะต้องวัดสุขภาพคุณได้ทุกเมื่อ
ค่ะ เออเราก็เลยจัดขึ้นมานะคะ เป็น Tick Health ค่ะ ไม่ต้องไปพบแพทย์ก็สามารถตรวจสุขภาพของคุณได้ง่าย ๆ ค่ะ
ครับ
สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นการออกแบบที่ให้มาใช้คู่กับแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ
อ่า
เป็นชื่อตัวเดียวกันเลยนั่นก็คือ Tick นะคะมีให้โหลดทั้ง Android แล้วก็ iOS ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่ามีข้อแตกต่างกันตรงที่ว่าระบบของ Android เนี่ยจะมีลักษณะรูปทรงที่ต่างออกไป
อ่า
อาจจะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ ออกแบบเวลากันต่างออกไป
ครับ
วิธีการของเขา gadget ตัวนี้มีอยู่ สอง ช่องง่ายๆไม่ใช่ช่องหนึ่งรับยา
อ่า
<laughs> ช่องช่องสองจ่ายตังค์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ช่องตรวจสอบ
อ่ามีสองช่องง่ายๆนะคะทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับชีพจรของเรา แล้วก็อ่านค่าได้จากลำแสงสีแดงนั่นเองนะคะ
อ๋อ
คุณจะรู้อะไรบ้างเมื่อคุณตรวจร่างกายของคุณนะคะเขาจะสแกนค่าสัมพันธ์ที่ได้ผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ อัตราค่าสูงต่ำของออกซิเจนในเลือดด้วยนะ
โอ้โห
อันนี้ถือว่าเป็นการเช็คร่างกายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็โรคต่างๆ ตามมาด้วยนะคะ
อ่า ครับ
อัตราค่าความแปรปรวนการเต้นของหัวใจด้วย อันนี้ก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
โอ้โห ครับ
อัตราการหายใจเข้าออกด้วยนะคะ
อือหือ
ผ่านปอดแล้วคุณจะรู้ได้อย่างไร เพียงแค่คุณสัมผัสนิ้วโป้งของเราไปที่ตัวเชื่อมกับโทรศัพท์ของเราแบบนี้
ครับ
ก็จะรู้ได้เลยเนี่ยค่ะ เช็คได้เลยนะ
นี่
อืม
นะฮะ
ไม่ต้องไปไหนละ อยู่บ้านอย่างเดียว
อ่ะ
แต่ว่าเช็คเบื้องต้นเท่านั้นนะคะอืม
นี่โรงรับจำนำเอาไปใช้เพิ่มได้ไหม
ยังไง
เอาไว้หน้าโรงรับจำนำเวลาแตะปั๊บก็สแกนนิ้วด้วยแล้วก็วัดด้วยว่า ลุ้นไงลุ้น
ยังอยู่ได้อีกนานไหม
ลุ้นว่าเอ๊ะจะสุขภาพดีมาไถ่เงินไถ่ของคืนหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิ
อ่ะมากันที่นวัตกรรมที่คาดไม่ถึงนะครับว่าสิ่งนี้จะติดโผครับของแมกกาซีนชื่อดังอย่าง
ค่ะ
Times Magazine ครับนั่นก็คือไม้เซลฟี่ครับ
เห็นไหมถ้าฝันได้พอดีเลย
มีป่ะมีป่ะฝันมีไหม
ไม่มี
เอาจริงๆสิ
ไม่จริงของฝันตั้งได้อยู่แล้วไง
อ๋อของฝันเออของฝันเขาใส่เคสใหญ่
ของฝันใช้เคสเคสแบบตั้งได้แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมไม้เซลฟี่ตอนแรกที่เราเห็นเป็นเรื่องน่ารักสนุกขำๆกับเพื่อนๆหารู้ไหมเขาจะติดโพไปแล้วนะคะกับ
อ่ะ
Time Magazine เพราะหนุ่มคนนี้หรือว่าใครหลายๆคนเวลาไปท่องเที่ยวทั่วโลก
ใช่ ครับ
ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากแฟนๆได้ด้วย
ก็คือมันเหงาอ่ะแล้วก็ถ้าหากว่าว่าถ่ายคนเดียวแบบกล้องหน้า
มันเหงา มันสะดวกด้วยนะค่ะ อืม
นะด้วยการใช้มือยื่นออกไปเนี่ยมันเห็นภาพวิวไม่ชัด
มันสั้นเกินแขนเราสั้นไง
เพราะฉะนั้นก็โอ้โหนี่แต่ละที่ที่เขาไปนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
ใช่แล้วก็เห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาทำให้เราแบบ
อ่า
เหมือนไปเที่ยวกับเขาด้วยเหมือนเราเนี่ย่เป็นตัวไม้เซลฟี่อ่ะแล้วก็ไปกับเขานะคะเห็นหมดเลยกับบรรยากาศนี้ค่ะ
ใช ครับ
ซึ่งเขามองว่าในถ้าเกิดว่าเหตุผลที่เอาไว้ในปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็คือเรื่องของเซลฟี่เนี่ยเริ่มเป็นการพูดถึงกัน
ครับ อ่ะ
พอมาถึงปีนี้ปี สองพันสิบสี่ ก็คงเป็นปีที่เซลฟี่กลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมไปแล้ว
อ่ะคือไม่น่าเชื่อว่าไอ้เจ้าสิ่งที่หลายคนแซวกันนะโถเธอติดมือถือขนาดนี้เลย
ค่ะ เออหรือว่าถือด้ามอะไรอ่าค่ะ
ต้องถ่ายตลอดเลยเหรอนะครับจนถึงขั้นนี้ว่าเด็กไทยเองไปเอาบุ้งกีหรือว่าที่โกยขยะมาวางไม้เซลฟี่แทนแล้วตั้งเวลา
อืม ใช่ ใช่
อันนั้นก็ลำบากไง
ลำบากมันจะ
แต่ว่า
ตกได้
ไม้เซลฟี่แบบนี้เนี่ยมันสามารถตั้งแล้วก็กดชัตเตอร์
ค่ะ อ่า
ได้เลยนะครับแหม
สะดวกง่ายดายแล้วก็ถ่ายภาพได้สวยด้วยนะคะมุมวายมุมกว้างๆเนี่ยสะดวกมากเลย
ครับ ติดอย่างเดียวแหละ
อืม
ไม่มี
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 อืมไม่มีอะไร
มันมันแพง
อืม
นะฮะ
เดี๋ยวนี้ก็แบบถูกๆก็มี
เอาเหรอซื้อใน Amazon ถูกนะ
อยู่ที่วัสดุ
อ่า
อ่าก็เลือกเอาแล้วกันนะคะพี่อา
อ้าวมาต่อสุดท้ายครับวันนี้มีสกู๊ปพิเศษนะครับคุณซีเขาจัดทำสกู๊ปมาให้ฮะเป็นการทดสอบที่หลายคนชอบพูดถึงกัน
โอ้โห ค่ะ ทดลองพลังนะ
ไอโฟน หก plus เนี่ย
หักได้จริงหรือเปล่า
มันงอไหวไหม
อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าเป็นแรงสาวๆ
อืม
อ่ะไปดูกันครับ
คือ อุ้ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น สวัสดีค่ะ IT Today กับซีฉัตรปวีณ์ในวันนี้นะคะ ถึงแม้ตัวจะไม่ไปอยู่ช่วงสดของบ้านพระรามสี่แต่ใจนั้นอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอ แต่ใจนั้นอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอ
Wow!
พูดแล้วเขินเองค่ะ เอาละค่ะในช่วง IT Today นี้นะคะ วันนี้ต้องบอกว่ายังมีกระแสของเรื่องของ iPhone หก อยู่แต่ว่าพูดกันซ้ำๆไปมาแต่ว่าเรา เอ่อหักได้ไหม iPhone หก ใช้ดีไหมซีก็ได้รีวิวผ่านทาง YouTube ไปบ้างละ แต่ในตอนนี้ซีจะขอตั้งชื่อตอนว่าทดสอบความทรงพลังของสาวไทย ด้วยการหัก iPhone หก แล้วคุณจะรู้ว่าผู้หญิงไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก สุดฤทธิ์สุดเดชกันจริงๆกันนางเอกหน้าใหม่อย่างน้องแพทริเซีย วันนี้เจ้าตัวมาบอกกับซีเองเลยว่า iPhone หก Plus ของซีแทบงอได้สบายเลยค่ะ แต่ที่ไหนได้ ดูท่าสาวแพทริเซียงอไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวบอกแหมแรงเยอะตรงไหนแรงน้อยจะตาย สาวๆ ก็แบบนี้แหละค่ะ คงเกรงอกเกรงใจ iPhone หก Plus ตามมาด้วย ห้า สาววงขับสีที่กำลังโด่งดังในตอนนี้กับเพลงถอดไม่ถอด งานนี้ขอวางไมค์ชั่วคราวมาลองหัก iPhone แม่เห็นแต่ละคนเอวบางบางงานนี้มาดูกันดีกว่าว่า iPhone หก เนี่ยจะงอหรือไม่งอนะ อ่ะดูค่ะดูดูสีหน้าแต่ละคนเหน็ดเหนื่อยมากเลยกับการหัก iPhone iPhone หก Plus นี้เป็นเครื่องเดียวในโลกหรือเปล่าเนี่ยงอได้ยากขนาดนี้ หันแน่ เห็นแบบนี้หลายคนอยากซื้อ iPhone หก มาลองหักงอ หรือยืมของเพื่อนมาลองหักงอดูนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยจะไปยืมใครมาหักก็อนุญาตขอเจ้าตัวเขาก่อนนิดนึงนะคะบางคนเนี่ยเห็นมือถือซีรีส์หยิบมาหักเลยนะคะเอ่อถ้าไม่ใช่สาวสวยแบบนี้ไม่อนุญาตให้หักโอเคไหม <laughs> ดูแล้วแขนเอ่อเจ้าหลอนแต่ละท่านเนี่ยมั่นใจว่าหักแล้วไม่งอ แต่ถ้าเกิดว่าคนเราตั้งใจจะทำอะไรมันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วอย่างเช่น เต็มที่ในการหักเลย แต่ว่าเป็นอย่างที่ซีบอกอะหมดทำลายล้าง เราไม่ได้ซื้อมือถือมาใช้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นการทดสอบแบบนี้อย่าลอกเลียนแบบนะคะ วันนี้เอาเป็นว่าส่งท้าย IT Today ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ตอนหน้ายังไม่จบเกี่ยวกับเรื่องของ iPhone หก ยังมีมหากาพย์อีกหนึ่งเรื่องที่ซีตั้งข้อสงสัยมานานแล้วเกี่ยวกับการ slow motion เจอกันตอนหน้าค่ะ
แหม
เฮ้ยยังไง
ปิดตาทำไมคะพี่อาร์ม
จบยัง
จบแล้วแหมไม่ชอบความรุนแรงเหรอ
ไม่แหมก็เหมือนจะมันไม่ได้เห็น iPhone หก ชัดๆอะสิ
เห็นอะไร
เห็นอย่างอื่น
อ๋อเวลาเขาออกแรงนะสาวๆฝันว่าถ้าเวลาฝันออกแรงบิดอะไรนะหน้าฝันไม่น่าดูนะ
เขินแทนเลย
แต่เขาแบบน่าดูกันไง
อ่า อืมอ่ะช่วงนี้ครับกับ IT Today พักสักครู่หนึงก่อนในช่วงหน้ากลับมาเช็คอินประเทศไทยด้วยกันครับ
ค่ะ